โอ้โห นี่ของฝากจากลูกสาวนะ ไปญี่ปุ่นมา ซื้อกระเป๋าสะพายมาฝากป้านะ น้องนุกฮะซื้อมาฝาก เนี่ย ยี่ห้ออะไรนะ แคมเซเว่นนะ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห สามพันแปดร้อยห้าสิบ เยนหรือ ลดลงมาเป็น สามพันห้าร้อย เยน โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะลูกสาว ซื้อของแพงมาฝากฝากป้าด้วยเนี่ย โหน้าเล็กใช้อยู่ที่นี่ก็ ราคาไม่กี่ร้อยบาทอะ แต่อันนี้ถ้า คิดราคาแล้วน่าจะ เจ็ดแปดร้อยบาทเลย โอ้โห แพงจัง เดี๋ยวลองใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยก็มี ตรงนี้มีกระเป๋า เนี่ยเป๋าข้างตรงนี้ แล้ว ตัวนี้ก็เป็น กระเป๋าด้านในใส่ของได้นะ มีสองมีกระเป๋าสองชั้นนะ เนี่ย ส่วนด้านนี้ มีที่ โอ้เบาะนวมนุ่มนะนุ่มตรงนี้ และที่เกี่ยวสายรัดเนี่ย จะมีสองฝั่ง ก็คือ เป็นฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะคนถนัดซ้ายก็จะมาเกี่ยวตัวนี้คนถนัดขวาก็จะเกี่ยวตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวลองใส่ดู นี่ฮะก็ลองสะพายด้านขวาก็เป็นแบบนี้นะที่น้าเล็กถนัด มันก็จะ เปิดปิดอย่างนี้สบายสบาย นี่คือคน ถนัดขวา เดี๋ยวใส่แบบคนถนัดซ้ายแบบคนถนัดซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ ก็สบายสบายเหมือนกันนะ ใส่ของได้ เนี่ย เนี่ยถูกใจวัยรุ่นสำหรับน้าเล็กมากนะ ก็ขอบใจลูกสาวนะที่ ไปเที่ยวแล้วยัง นึกถึงป้าอยู่